สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาทำคลิปที่เรียกได้ว่าแฟนหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะรู้สึกชื่นมื่นหรือว่าดีใจขึ้นมาบ้างนะครับ หลังจากที่เรียกได้ว่าพลาดสองแชมป์ไปถูกไหมนั่นก็คือตัวของแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะเนาะแต่ยังไงเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้มือเปล่าอะเนาะฤดูกาลนี้ก็ได้มาสองถ้วยแล้วนะครับถึงอาจจะยังไม่ได้สำคัญเท่าพรีเมียร์ลีกหรือว่าไม่ได้สำคัญเท่ายูฟ่าแต่อะอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ดีมากๆแล้วทางลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ดีสุดๆไปเลยแต่สิ่งที่ผมจะมาเล่าในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะบอกกันเลยว่าแม้ว่าลิเวอร์พูลเองอ่ะจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับผมแต่บอกไว้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับได้ทำสถิติเอาไว้แล้วกลายเป็นสโมสรที่แพ้น้อยที่สุดนะครับตลอดกาลเลยนะครับผมตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันเป็นพรีเมียร์ลีกขึ้นมานะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับผมลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าอาจจะแบบไม่ได้แชมป์เยอะอะแต่แบบอย่างน้อยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับก็เรียกได้ว่านะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าสิบอันดับแรกเนี่ยมีใครกันบ้างครับก็บอกกันเลยลิเวอร์พูลอยู่อันดับหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมก็เฉลยกันไปตั้งแต่แรกแล้วแต่ทีนี้เนี่ยเรามาลองไล่กันไปสิบอันดับก่อนแล้วกันจะได้เรียกได้ว่าเห็นภาพกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับในตอนนี้อันดับสิบเนี่ยก็คือแมนซิตี้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ที่เพิ่งผ่านมานี้เองนะครับโดยลงแข่งไปทั้งหมดห้าสิบเจ็ดนัดนะครับได้หนึ่งแชมป์นะครับผมแล้วก็แพ้ไปเจ็ดนัดนั่นเองจากนั้นเองอันดับที่เก้านะครับผมเป็น Chelsea ในฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด เล่นไปทั้งหมดหกสิบเอ็ดนัดนะครับผมได้แชมป์ศูนย์นะครับแล้วก็แพ้ไปหกนัดนั่นเองอันดับที่แปดเองเนี่ยก็ยังอยู่ที่ Chelsea เหมือนกันนะครับผมแต่เป็นฤดูกาล สองพันสี่ สองพันห้า ที่เล่นไปทั้งหมดห้าสิบเก้านัดและได้แชมป์มาสองแชมป์กับแพ้ไปหกนัดนั่นเองจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมอันดับที่เจ็ดนะครับผมก็จะเป็นทางแมนยูนะครับในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ เล่นไปหกสิบสองนัดได้แชมป์มาสองรายการแพ้ไปหกแล้วจากนั้นในอันดับที่หกเนี่ยจะเป็นแมนซิตี้นะครับผมในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ที่เล่นไปหกสิบนัดแล้วก็คว้าแชมป์มาสามรายการแพ้ไปหกนัดเช่นกันจากนั้นนะครับผมก็จะเป็นอาร์เซนอลนะครับมาในอันดับที่ห้าในฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ที่เล่นไปในทุกรายการเนี่ยนะครับห้าสิบแปดนัดได้แชมป์หนึ่งรายการนะแล้วก็แพ้ไปหกเกมนั่นเองครับต่อจากนั้นเองอันดับที่สี่เป็น Chelsea นะครับผมเล่นไปหกสิบสามนัดได้สองแชมป์แล้วก็แพ้ไปห้าครั้งนั่นเอง Chelsea ใน สองพันหก สองพันเจ็ด เนาะจากนั้นนะครับผมอันดับที่สามเนี่ยก็ยังอยู่กับ Chelsea นะครับที่เรียกได้ว่า Chelsea เองเนี่ยติดอันดับมาเยอะมากๆเลย Chelsea ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับผมเล่นไปทั้งหมดห้าสิบสี่นัดแชมป์สองแล้วก็แพ้สี่นั่นเองครับจากนั้นเองแมนยูในยุค หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็คือยุคที่แมนยูเนี่ยได้ทริปเปิลแชมป์นะครับผมเล่นไปทั้งหมดหกสิบสองนัดนะครับได้แชมป์สามแพ้ไปสี่นั่นเองครับแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับผมเหนือกว่านะครับตรงที่ว่าเล่นในจำนวนนัดที่มากกว่ามากกว่าอยู่เพียงหนึ่งนัดเท่านั้นเองเพราะว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นี้นั้น เล่นไปทั้งหมด หกสิบสาม นัดนะครับ ได้แชมป์สองรายการแล้วก็แพ้ไปสี่ ซึ่งเรียกได้ว่าเล่นมากกว่าแมนยูนะอยู่หนึ่งนัดนะครับผมทำให้เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในฤดูกาลที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะ ตั้งแต่แบบมีสโมสรมาเลยด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งใครจะมองในแง่ไหนอ่ะก็แล้วแต่บางคนอาจจะมองในแง่มุมของแชมป์บางคนอาจจะมองในแง่มุมของชัยชนะนะครับหรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะมองถึงจำนวนนัดที่แพ้ก็ได้อันนี้เองเนี่ยเราก็ไม่สามารถหาเกณฑ์ที่จะวัดได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็แล้วแต่คนจะมองนะครับผมซึ่งบอกไว้เลยว่าถ้าเรานับจำนวนแพ้น้อยที่สุดเนี่ยลิเวอร์พูลมาอันดับหนึ่งเลยนะครับกับจำนวนนัดที่เล่นถึงหกสิบสามนัดแต่แพ้ไปเพียงสี่เกมเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมผมคิดว่าแฟนหงแดงเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะเพิ่งอกหักมาจากการที่ถูกมาดริดยิงมาเนี่ยถูกไหมแต่ก็แบบเฮ้ยถ้าได้ข้อมูลนี้มาเนี่ยก็คงจะรู้สึกดีขึ้นได้อย่างแน่นอนยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วและเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักเตะทุกคนด้วยนะครับวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ